สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินข้าวอีกแล้วนะคะ ลาบหมู ไข่ต้ม มีแคบหมู แคบหมูอันนี้อร่อยมาก <laughs> คืออันเนี้ยคุณหมอเขาสั่งห้ามไม่ให้กินนะ แต่อดไม่ได้ แต่อร่อยมากนะคะ ก็จะมีผักสดนะคะ นี่ค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ช่องนี้ไม่มีอะไร มีแต่กินข้าว ชวนเพื่อนๆกินข้าวนะคะ เพื่อนได้อะไรกินเนาะ พอไม่มีฝนอากาศก็เริ่มอบอ้าวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ลาบหมู อืม แคบหมูชนิดนี้อร่อยมาก อืม ก็มีผักนี้นะคะ แล้วก็ผักกาดขาวของคู่กัน ลาบหมู ลาบหมูก็ต้องคู่กับใบโหระพาเนาะเพื่อนๆ อร่อยดีนะคะ เพื่อนๆได้อะไรกินกันเนาะ มากินกันนะคะ วันนี้บ่คุย ซดเอาเนาะจ้ะเนาะ ซดลาบหมู อืมอืม อร่อยแคบหมูอันนี้อร่อยมาก อืม ซดเอาจ้ะ อืม อร่อย นี่ไข่ต้ม มีกาแฟเย็นอยู่ในตู้เย็น กาแฟเย็นก็แบบว่า แม่เขาใส่น้ำตาลนะ แม่เขาใส่ อ่า ครีมเทียมเยอะอะไรเงี้ย อืม อร่อยอร่อยจ้ะเพื่อนๆ อืม แซ่บค่ะ อืมแซ่บ แซ่บอีหลี ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ